น้ำฝน กุลณัฐค่ะ เป็นนางเอกที่เรียกได้ว่าใกล้จะลาวงการเต็มทีแล้วล่ะค่ะ น้ำฝน กุลณัฐหลังจากที่เจ้าตัวใช้ชีวิตคู่กับหนุ่มฝรั่งจอร์แดน เธอผันไปเป็นแม่ค้าเที่ยวรอบโลกตามไป ส่วนละครเราแทบจะไม่ได้เห็นบนหน้าจอเหมือนกับหลายปีก่อนค่ะ เรียกได้ว่าเจอรักปัจจุบัน เธอเคยคบหาดูใจกับดาราชายในวงการ แต่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ เพราะมารู้อีกทีก็คือ อีกฝ่ายคบซ้อนทำให้เธอต้องเป็นคนที่เลือกเดินออกมา ซึ่งเขานั้นก็เลือกไม่ได้เลยค่ะว่าจะลงเอยกับใคร ประมาณว่ารักผู้หญิงสองคนในเวลาเดียวกัน ทำให้สาวฝนเองเริ่มกลับใจลองคบฝรั่งแทน ซึ่งสามีคนนี้เองบอกได้เลยว่าดูแลดีมากๆ ถ้าใครติดตามโซเชียลจะเห็นดีถึงวิธีการที่ใช้ชีวิตราบรื่น แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ก่อนหน้าเจ้าตัวก็พาบุตรสาวอย่างทาเรียมาร่วมเปิดใจเล่าเกี่ยวกับสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพิ่งจะเจอก้อนเนื้อในตัว หลังจากเธอนั้นคิดได้ว่าเราเป็นอะไรไปไม่ได้ เพราะว่าบุตรยังเล็กอยู่ คิดหลายอย่างมากๆ ถึงขนาดโทรหาสามีบอกให้จดรหัสต่างๆในมือถือ มีสมบัติอะไรคล้ายกันเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร แม้จะสามารถหายได้แต่เราก็ไม่อยากเป็นไง ที่ห่วงมากที่สุดคือทาเรียจะมีแม่ใหม่ไม่ได้ อย่างจอแดนเองเขามีแฟนใหม่ได้อีกเป็น10คน แต่บุตรหาใครมาแทนตนไม่ได้ เพราะว่าแม่สามารถมีได้แค่คนเดียว ใจก็ยังไม่พร้อมจากไปนะ น้องยังเล็กด้วย อยากจะอยู่กับเขาไปนานๆ มีเรื่องไม่เข้าใจกับสามีด้วยความที่ไม่มีพี่เลี้ยงช่วย ในปีที่ผ่านมา อาจจะย้ายไปอเมริกาเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเปิดเผยได้ฟังค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวน้ำฝนค่ะ